สวัสดี วันนี้เราก็ผ่านมาวันหนึ่ง วันนี้ก็มาเป็นวันที่สอง วันที่22 23 24โอ้ วันที่สาม ผ่านมาแล้ว มาวันที่สาม <coughs> พวกเราที่ สามัคคีกัน ความสามัคคีนี่ทำให้เกิดสุข ทีนี้สามัคคีกันทำความดี ไม่ใช่ สามัคคีกันทำความไม่ดี สามัคคีกันทำความไม่ดีนั้นก่อความทุกข์ สามัคคีกันทำความดีนี่ก่อให้เกิดสุข ในขณะที่พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้มาชุมนุมกัน เพื่อปฏิบัติธรรม มันเป็นสิ่งที่หาดูได้ยาก ว่าพระสงฆ์จำนวนถึง500มาปฏิบัติธรรมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน พวกโยมก็ไม่ต่ำกว่า500มาทำบุญ วันนี้ก็สูสีกันแล้ว เมื่อวานนี้แพ้พระไปวันหนึ่ง วันนี้สูสีแล้ว โยมก็500พระก็500รวมกันเป็นพัน เรียกว่า โอ้ไม่ธรรมดานะคุณประสบสุขก็มา เป็นเจ้าภาพวันนี้ซะด้วย ได้เลี้ยงพระ500ได้ ฟังพระสวดมนต์ ได้ เห็นทัศนียภาพต่างๆที่เจริญขึ้น เพราะว่าการสร้างวัดแต่ละวัดนั้น ยากที่จะสำเร็จ ต้องใช้เวลา แต่ว่าวัด ใหม่ศรีรัตธรรมรามนี่พิเศษกว่าที่อื่น แป๊บเดียวเท่านั้น อุตตมสาสมาธิผ่านไปไม่กี่วัน กลายเป็น ลานเขาเรียกว่าลานอโศก ที่ มีผู้คนเดินขวักไขว่ ในการที่จะแสวงบุญ หลวงพ่อก็เป็นผู้นำ เพื่อให้เข้าใจว่าการทำนี่ ไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์แก่ใคร ทำเพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เพราะเราต้องการอยากจะให้ พระพุทธศาสนานี่งดงาม ไม่ต้องการที่จะให้พุทธศาสนามีการเปื้อน ต้องการให้พระพุทธศาสนานี่มีความงดงาม ความงดงามนี่ เราก็สวดแล้วตอนเมื่อเช้านี้งามในเบื้องต้นคือศีล งามในท่ามกลางคือสมาธิ งามในที่สุดคือปัญญา สามงามนี้เรากำลังทำกัน อาทิกริยานางงามในเบื้องต้น มัชเชกริยานางงามในท่ามกลาง ปริโยสานกริยานางงามในที่สุด ความงามทั้งปวงเหล่านี้ เกิดขึ้นจากคณะสงฆ์ จำนวน500ที่มาปฏิบัติธรรม เกิดขึ้นจาก อุบาสกอุบาสิกามาใส่บาตรกัน หน้าตา สละสลวยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่บาตรหลวงพ่อก็เดินไม่ค่อยจะไหว แต่ก็เอาสู้เดินจนไหว เพราะว่าผ่าตัดมาใหม่ๆ เดือนกว่าๆแล้วก็มาใช้ มันก็ไม่ดีเหมือนเดิม แต่ยังไงก็ตาม หลวงพ่อจะต้องเป็นผู้นำในทางศีล ให้มีศีล มองดูแล้วสวยงามมาก มีสมาธิเราแลเห็น โอ้500 องค์นั่งสมาธิเงียบชิบ นี่คือปรากฏการณ์พิเศษ ปัญญา หลวงพ่อก็ให้ ความรู้นั่น เก็บเอามาไว้ในตัวของหลวงพ่อนี่เยอะแล้ว อยากจะขยายความรู้นี้ ออกไปให้แก่ ท่านทั้งหลาย เพื่อที่จะขยาย ความรู้กันต่อไป อย่างนี้ ก็ตกลงว่าเรากำลัง <coughs> ช่วยพระพุทธศาสนาให้งดงาม งดงามนี่คือสุปฏิปันโนปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออกทุกข์ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติชอบยิ่ง ท่านทั้งหลาย คงจะมองเห็นแล้ว ว่า พระทั้งหลายนั้น ได้พากันท่าน เดินทางมา แล้วก็มาพัก อยู่ในสถานที่อันคับแคบ แม้ว่าวัดจะกว้างใหญ่ แต่พระมาอยู่ถึง 400-500 องค์ก็คับแคบลงไปถนัด แต่ในคับแคบนั้น มันคับแคบแต่สถานที่ แต่ใจก็ไม่ได้คับแคบ มีศีลบริสุทธิ์ไม่ได้ทำผิดอะไรรักษาศีลาจารวัตร ที่สวยงามบิณฑบาตเป็นแถว นอกจากนั้น ก็ทำสมาธิในคอร์ส วันหนึ่งเรามี การดำเนินการตลอดวันเช้าตอนเย็น เช้าก็ลุกขึ้นแต่เช้าสวดมนต์ ออกบิณฑบาต หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว เราก็ไปเข้าที่ ทำให้เกิดปัญญาคือหลวงพ่อเป็นผู้อธิบายธรรมะ ในขณะที่อธิบายเสร็จแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยก็คือทำสมาธิ เพราะฉะนั้น สุปฏิปันโนการปฏิบัติดีได้เกิดขึ้นแล้ว อุชุปฏิปันโนการปฏิบัติตรงได้เกิดขึ้นแล้ว ญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เรานั่งสมาธินี่ก็เพื่อให้ออกจากทุกข์ เราได้ทำกันแล้ว สามีจิปฏิปันโน เราปฏิบัติชอบยิ่งนั่งสมาธิเงียบชิบ ไปครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วจะก็จะเป็นครั้งอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ เราได้เห็นสุปฏิบัติ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ ท่านกล่าวว่าเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นที่จะยิ่งไปกว่า เพราะฉะนั้น พวกเราได้สร้างความงดงาม ให้แก่พระพุทธศาสนา โดยศรัทธาญาติโยมนี่ไม่ใช่ธรรมดา ตื่นขึ้นแต่เช้าที่สามที่สี่กว่าจะมาใส่บาตรได้ แต่ว่าโยมก็มา ทำไมเพราะศรัทธาโยมก็มา พระ อยู่วัดสบายๆไม่ว่าแต่ต้องมาต้องนอนตื่นเช้า ตีสามตีสี่ ตีระฆังปงปงลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นมาก็เตรียมตัว พอเตรียมตัวเสร็จแล้วก็มาสวดมนต์เช้าทำวัดเช้า สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เราได้ทำความงดงามให้แก่พระพุทธศาสนา ในขณะเดียวกัน พระท่านก็ได้ผลไป โยมก็ได้ผลไป โยมก็ได้น้ำอ้อยไปกินไปแล้ว ถ้าหากว่าพระท่านไม่ปฏิบัติท่านก็ได้ฉันแต่กากอ้อย กากอ้อยมันเขาทิ้งแล้ว นี่แต่ว่า ถ้าพระท่านปฏิบัติท่านก็ได้น้ำอ้อย เพราะฉะนั้น เฉพาะตัวพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัจจตังเฉพาะตัวใครปฏิบัติใครก็ได้ โยมมานี่ก็ เดี๋ยวก็ทำสมาธิกัน อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ความงามต่างๆเหล่านี้จะทรงไว้ ให้มานานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เราจึง จะได้สิ่งที่ งามสมความตั้งใจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อาทิกริยานางงามในเบื้องต้น มัชเชกริยานางงามในท่ามกลาง ปริโยสานกริยานางงามในที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ จะช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาได้ มีค่าพุทธศาสนามีค่ามากมาย เหลือที่จะคณนานับ เพราะว่า เมื่อเราปฏิบัติงดงามเช่นนี้แล้ว สิ่งงดงามเหล่านี้ไม่ได้ไปไหน เข้ามาสู่ตัวของเรากลายเราตัวของเรากลายเป็นผู้มีความงาม งามด้วยศีลงามด้วยสมาธิงามด้วยปัญญา ก็เรียกว่างาม เรียกว่าหอมกว่าน้ำอบน้ำหอม น้ำอบน้ำหอมนั่นน่ะ หอมเหมือนกันแต่มันจะไปตามลม เท่านั้นส่วนว่าความหอมของความงามนี่มันจะเป็นกิตติศัพท์ ทำให้ หอมนี่ทวนลมได้ แล้วไม่ใช่หอมเฉยๆหอมเป็นสิ่งที่สามารถ บันดาล ให้ตัวของเรานี้ไปสู่ความ สบายในอนาคต แม้ว่าจะลำบากในเวลานี้หน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับผลก็คุ้มกัน เอาจัดการได้